สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อีสานบ้านดอนเดี๋ยวพาพี่พาน้อง มาย่างชมตลาดลาวบึงกาฬนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับของกินของใช้อาหารอีสานเนาะโอ้ไข่มดแดงก็มีแล้วครับ
ค่ะมีแล้วค่ะ
โอ้ย
ไปแหย่เองเลยนะคะ
<laughs> พูดละ จานจักบาทเหรอครับนี่
50 บาทค่ะ
พูดละจานละ50 บาทเนาะ หอยขัวก็มี
ปลาแห้งหอยขัวของ พื้นบ้านของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
หอยหน้าหอยหน้าบ่มีบ่ครับหอยหน้าบ่มีบ่ครับ
หอยนาบ่ค่ะบ่มี
ก็อยากกินหอยหน้าเนาะ
ปล่อย งมมาจากสารเฮ็ดเปียกอันนี้อัน
โอ้ครับ เป็นผม
ปีมาเอาไปเบิดมันเสียความขายตลาดเนี่ย
เอาครับย่างต่อก่อน
ย่าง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 บ่ย่างกับมันกินข้าวเปียกกัน
<laughs> นี่ก็จะเป็นโซนตลาดของจังหวัดเป็นจัดให้นะครับพี่น้องเด้อเป็นหลักไผหลักมันครับ
อันไหนคะเสีย
ป๊าดคือหลายแท้
หลายอยู่ป่ะ มันบ่หลายเลยมันหน่อยๆโลนึงเด้อนั่น
เพิ่นไปกั้นบ่ บ่ ไปกั้นเอาบ่ครับเพิ่นจังไดนี่
อันไหนคะ
เขาเจ้ากั้นเอาบ่ ป๊าดเกือบครึ่งกระสอบเลย
บ้าย2-3 โล
แม่นบ่
<laughs> มันเบา
โอ้โอ้หนักอยู่ พูดล่ะ
หลายอยู่อ่ะ สอนบ่
<laughs> หอยครับ อุ้ยปูนา ไม่จะได้กินดีวะ อยากได้บอกหอยหน้าไหม
หอยหน้าหมุนบ่มีมันแพงเกินไปพวก
บ่ หน่วยใหญ่ดีด้วยเนาะ
อันนี้ปัง
ครับหอยปังเลย
แล้วกินประจำเนี่ยน่ะ
แม่นป่ะครับ
ประจำ
เฮ็ดจังได๋กินได้
ต้มดีๆก็บีบบักนาวหวดก้อยแหละครับผม
บ่
สุดยอดอาหารอีสานเลยแหละ
โอ้
11หน่วยมันหน่อยต้องใส่อีกหน่วยหนึ่งประมาณโล
เอาเท่าไหร่คะ
นี่ละต้มก้อยเนาะ
อันนี้ละ
ต้มก้อยครับผมหอยเชอรี่นะจะมาเทียบมันนะครับผม
5 7 4เอา30 บาท
แม่นแม่นแม่น
เอา โลหนึ่งพอดี
ไปค่ะค่ะ แป๊บนึง
น้องงัวก็มีด้วยพี่น้อง โลละ300
เอาโลนึงจ้า
ก็สอนเนาะ โอ้ยพี่น้องปลาก็มีนะครับปลาสดๆครับคุณ ปลาข้าวใหญ่คุณปลาไหลครับพี่น้อง ปลาไหลโลจักบาทครับเนี่ย
อันไหนค่ะ
ปลาไหลโลจักบาท
ปลาไหล300
300เด้อครับพี่น้อง <laughs> ต้นครับ
แพงค่ะย่ามนี่มันหายาก
บ่ หายากเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้ปลาคอใหญ่ครับ
ตัวใหญ่180
หมักบกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากได้ก็สั่งเอาเด้อครับ นะครับ ต้นนี่ เฮ็ดบดเป็นกระหั่นเรียบร้อยนี่ ว่าบักเลนเนาะย่ามบักเลนเนาะย่ามนี่เนาะ ว่าบักเลนงามไปเลย โอ้ย ไปต่อครับ ไก่ย่างก็มีนะครับไก่ย่างไก่ย่าง
หาทั่วๆไปแบบ
ของกินหลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งปลาสลิดครับ
ผมกับว่ามัน
เต้าก็มี
เย็บไปให้ครูมัดให้อยู่เรียน
นี่ครับ จักสิได้อีหยังแน่นอนมื้อนี้ เดี๋ยวย่างรอเบิ่งกันครับพี่น้อง หวาย หวายครับพี่น้องหวาย หวาย พ่อให้เราปลาไหล อะไรเรื่องบาทครับอยู่นี่
350ค่ะผักเค็ดก็มีด้วยจ้ะ
บ่ โอ้ครับ
ผักเค็ดอะไร
ครับครับครับ ขามหวานครับ ข้าวคลุกครับ แหนมทอดครับ มากระทันพี่น้อง โอ้ท่านหน่วยยังไง โล20 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ผักนาวครับนาวแป้นครับ ครึ่งโล20โลละ40ส่วนนี้เป็นผักนะครับผักพื้นบ้านเนาะครับ โอ้เท่าพี่น้องเท่า งามขนาดนะครับ ขอทายเลยเด้อครับ
ค่ะ ถ่ายเลยค่ะผักบ้านๆนะคะ
<laughs> ครับ
ผักปลอดสารนะคะ
ครับ อันนี้ก็สะเดา ผักหนอกก็มีนะพี่น้องเด้อ
ผักหนอกนะจ๊ะ
ครับ พูดผักยาวครับคุณครับพี่น้อง คนหลายขนาดได้พี่น้องเด้อตอนเช้าครับ ใส่แมสได้พี่น้องเด้อบอกประชัดปานใด ต้องใส่แมสตลอดครับ มันเผือกครับ หนังงัวครับพี่น้อง ไปซื้อหนังงัวไปฝาก พี่น้องอยู่บ้านครับ หนังนะครับ80คือเก่าอยู่บ่ เอา จังหวัดวะ1 2 3เอา4 มัดครับ หนังงัว4 มัด หนังงัวเด้อพี่น้องเด้อ มาละ80 บาทครับ พอซื้อขนาด นี่จะเป็นวายครับปลาเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งไก่ โอ้ย ข้าวน้ำหอมก็มี ขายดีวะเสีย
อ๋อก็เรื่อยๆครับผม
<laughs> ได้แต่อันนี้ <laughs> เห็นแต่หนัง
บ้านดอนบ่มีแต่หนังเข้มนะภาพยนตร์นั่นน่ะ
<laughs> เอาคนฝากมาซื้อกันว่าอยู่พี่มันต้นไง <laughs> โอ้ขายดีเนาะ
อันนี้มาสร้างให้
สั่งกันด้วยครับ <laughs> เอามัน โอ้บักม่วงพี่น้อง บักม่วงหน่อยบ่มีเนาะ บักม่วงใหญ่ ม่วงบักสมบ้างขายกันทีเด้อพี่น้องเด้อ ยาวเลยครับ ขายลูกกระเบิดขายเด้อพี่น้องเด้อของข้าวครับ โอ้มีกุยาง นี่ก็ปลา
บ่ได้ซื้อบ่ได้ขายอย่างแต่กินอยู่หั่นแหละ
ลายขนาดนะพี่น้องเด้อ นี่เป็นพริกแห้งครับ พันผัก โอ้ต้นนี้ก็คนกันหลายกันครับ อันนี้
30 บาทเขา
ฟางครับใส่กรอก โอ้ ของหลายเด้อพี่น้องเด้อ ยางบ่ทั่วถึงดอกมันยาว ครับ ข้าวมันไก่ ยัง ครับพี่น้องครับ อีสานบ้านดอนกับจิลาพี่ละน้องด้วยสินค้าขายดีนะครับอันดับหนึ่งครับ นี่ครับ สภาเมื่อสองครับ <laughs> ช่วงหน้าหนาวครับขายดีขนาด โอ้สุดพุ่นเลยนะครับ ทางพี่ก็มีนะครับพี่น้องเด้อ ดอกหญ้าพุ่นเลยครับ ขายดีขนาดครับพี่น้อง ผมก็ซื้อใส่กันครับ เดี๋ยวหาเลือกซื้อกันครับพี่น้อง หน้าหนาวครับช่วงนี้หาเสื้อกันยาวกัน ขายดีขายดีครับ